สวัสดีครับ ชื่อพี่ก๊อฟกิติพงศ์วีเลครับ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับ Xiaomi ด้วยนะครับ ที่ทำยอดส่งมอบโทรศัพท์มือถือสูงเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยประจำไตรมาสที่ สอง ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆครับสำหรับแบรนด์ Xiaomi นะครับ สุดยอดครับปรบมือ
สวัสดีครับครูทีนะครับ วันนี้นะครับก็อยากจะมาแสดงความยินดีนะครับกับ Xiaomi นะครับที่ได้ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยนะครับในการส่งมอบสมาร์ทโฟนให้แก่ลูกค้านะครับก็หวังว่า Xiaomi นะครับจะสามารถครองอันดับหนึ่งไปได้เรื่อยๆนะครับ
สวัสดีครับ ผม Squidman dot exe ครับสำหรับสมาร์ทโฟน Xiaomi ที่ได้ขึ้นอันดับหนึ่งของสมาร์ทโฟนในประเทศไทย ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ผมเองก็รู้สึกดีใจ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ร่วมแสดงความยินดีในครั้งนี้ และหวังว่า Xiaomi จะพัฒนาต่อไปเพื่อผู้ใช้ในราคาที่สมเหตุสมผล ควบคู่ไปกับเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าขึ้นไปด้วย ขอแสดงความยินดีด้วยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ ผม Mind Imagine ครับ ขอแสดงความยินดีกับ Xiaomi ด้วยนะครับ ที่ได้แชมป์อันดับหนึ่งในประเทศไทยนะครับในการส่งมอบเครื่องให้กับลูกค้านะครับประจำไตรมาสที่ สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สุดยอดมากๆครับ เรารู้กันดีอยู่แล้วครับว่าตลาดประเทศไทยนั้นถือเป็นหนึ่งในตลาดที่โหดมากที่สุดในโลกนี้ประเทศหนึ่งเลยครับ ดังนั้นคนที่จะมาขึ้นแชมป์ครองอันดับหนึ่งตรงนี้ได้นะครับเป็นบทพิสูจน์แล้วครับว่าเขาเจ๋งจริงๆ สุดยอดมากๆครับ
สวัสดีครับ ผมล็อกจาก Channel Mi More ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทาง Xiaomi ด้วยนะครับสำหรับยอดส่งมอบสมาร์ทโฟนอันดับหนึ่งในประเทศไทยนั่นเอง นอกจากจะเป็นที่ หนึ่ง ทางด้านยอดส่งมอบสมาร์ทโฟนในไทยแล้วเนี่ย ก็ยังมีgadget smart home แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ ecosystem อื่นๆ มากมายเลยนะครับ ที่มีคุณภาพแล้วก็ราคาถูกอีกเต็มไปหมดเลย ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับทาง Xiaomi อีกรอบนึงนะครับสำหรับยอดส่งมอบสมาร์ทโฟนอันดับหนึ่งในประเทศไทยด้วยนะ
สวัสดีครับผม Arehow นะครับก็เป็น Mi fan คนหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาแสดงความยินดีกับทาง Xiaomi ประเทศไทยนะครับ ที่ทาง Xiaomi ได้นะครับขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในการผลิตสมาร์ทโฟน ส่งให้ลูกค้าได้ยอดสูงสุดนะครับในตลาดนะเมื่อเดือนล่าสุดที่ผ่านมาครับก็ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งแล้ว ก็ ยินดีด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ได้ขึ้นเป็นที่หนึ่งแล้ว ก็อยากให้ทาง Xiaomi ประเทศไทยครับ คงคุณภาพนะครับทั้งสินค้า บริการแล้วก็ราคานะครับให้อยู่นานๆนะครับ ขึ้นไปที่หนึ่งได้แล้ว แต่ว่าการครองที่หนึ่งยากกว่าครับ ก็อยากให้พัฒนานะครับ ไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ